ฮ่าฮ่าฮ่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของผมคือโค้ด ใช่ นั่นแหละโค้ด ผมก็เลยใส่โค้ด เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ เฮ้ย นี่ใครวะเนี่ยไม่ทำอะไรเนี่ยอ๋อ นี่มันนกนี่นะ แล้วผมก็ทำการเอาไปสุ่ม นี่แหละ นี่คือสิ่งของที่ผมสุ่มไปนะ แต่ว่าผมสุ่มมานานแล้วอ่ะ สุ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้ว งั้นเราไปไหนกันดี โอ้ เริ่มต้น ลูกก็ต้องไป Story Mode ไปกัน เดี๋ยวผมจะตัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะผมขี้เกียจ ขี้เกียจ ขี้เกียจแล้ว บ๊ายบาย